สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำวิธีการปรับไมค์ครับ ปรับไมค์ไม่ให้หอนเนาะ ก่อนอื่นเราก็ต้องปรับที่ gain ครับ gain ไอ้ gain mix ขาเข้าครับ ให้เราเอาลงสุดเลย อันดับแรกเอาลงสุด แล้วก็ อันดับที่สองก็ cross ครับ เราตัดไว้ที่ร้อยสี่สิบ เวลาเวลาพูดเสียงกลางเสียงเบสมันจะไม่ออกเสียงกลางเยอะครับ ต่อมาก็เป็น volume ครับ volume power ตัวสำคัญนะครับ คือเราไม่ต้องหมุนสุดก็ได้ครับ ถ้าลำโพงเราอยู่ใกล้ ก็หมุนไว้สักบ่ายโมงครับ บ่ายโมงเที่ยงก่อนครับ ไอ้แท่นที่สามนี่ก็เป็นมอนิเตอร์ครับ มอนิเตอร์ ผมจะตั้งไว้ที่บ่ายโมงครับ เพราะว่ามันจะอยู่ใกล้พระตั้งไว้ใกล้พระเลยครับ ตรงพระนั่งครับ อยู่คนละฝั่ง แล้วก็หันเฉียงๆไปนิดหนึ่ง เราไม่ต้องหันตรงครับ ห่างจากพระก็ประมาณ สามเมตรครับ ก็ถือว่าไม่หอนครับ ตั้งไว้ประมาณนี้ครับ บ่ายโมงก่อน แล้วก็ส่วน พี เอ ครับ ตู้ลำโพงใหญ่ แท่นที่สองครับ จะเป็นขับเบส แล้วก็ตั้งไว้ บ่ายสามครับ แล้วก็แท่นล่างสุดก็เป็น power เสียงกลางครับ เราก็ตั้งไว้ที่บ่ายสามเหมือนกัน ตั้งไว้ประมาณนี้ครับ มือใหม่ครับ เราไม่ต้องเร่งสุดนะครับ ถ้า ถ้าไมค์เราอยู่ใกล้ เราก็ต้อง เอา volume ไม่ต้องสุดนะครับ แต่ว่า main เนี่ยปล่อยให้หมดเลยใน mix ครับ ใน mix เราปล่อยให้หมด ไอ้สไลด์สีแดงนะครับ กับสไลด์ ฝั่งที่สัญญาณ ที่ส่งมาหา mix ครับ สีขาวกับสีแดงนี่ครับ แล้วก็ส่วนเอฟเฟกก็เบอร์สี่นะครับ ใช้เบอร์สี่ กับเบอร์เก้า กับเบอร์หนึ่งครับ ถ้าพาสวดเราก็ใช้สัก เบอร์เก้า กับเบอร์หนึ่งครับ นี่ครับเอฟเฟกก็สีน้ำเงินครับ ประมาณนี้แหละ เอาไปลองใช้ดูครับ <laughs> เผื่อหาย นี่ครับ อันนี้ก็เปิดเปิดงานศพครับ มอนิเตอร์สองใบครับ กลางลงหก เบสลงสามครับ งานนี้ก็ถือว่าไม่หอนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นภาพปรับ gain ประมาณนี้ครับ เสียงแหลมแท่นที่สี่ครับ เสียงแหลม สองร้อยวัตต์ ปรับไว้ที่บ่ายโมงครับ เหมือนกัน ไอเสียงแหลมก็ประมาณบ่ายโมงครับ ไอ อี คิว ก็บ่ายโมง เกณฑ์ก็ volume ก็บ่ายโมงครับ ประมาณนี้แหละครับ <laughs> มันก็ยังไงล่ะ ประสบการณ์เนาะครับ ก็ ประมาณ เคยออกงานมาชุดนี้ก็ประมาณ สามสิบ งานครับ ก็เก็บประสบการณ์การปรับมาเรื่อยๆ ก็เลยมาแชร์บอกครับ ปรับสำหรับปรับ mix อนาล็อกครับ เนี่ย แต่ก่อนผมออกงานผมเร่งสุดตลอดเลยครับ <laughs> ไม่มีกัก อย่างนี้ก็ช่วยได้นะครับ gain นะครับ volume ช่วยได้เยอะเลยครับ แล้วก็ gain ขาเข้า วันนี้ก็มาแนะนำเบื้องต้นครับ ไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตาม แล้วก็พี่ๆที่ติดตามอยู่ครับ ผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ มาบอกกันครับ <laughs> ก็ขอบคุณมากครับ อันนี้ก็งานล่าสุดครับ อันนี้ตั้งแต่งานวันที่สามครับ สามสี่ห้า งานศพครับ ก็ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวไว้ชม ถ้ามีอะไรดีๆมา <laughs> แนะนำก็จะเอามาลงแบบนี้อีกครับ ก็ขอบคุณมากครับ
D J Sam Remix.
Alguém falou pra ela, fez a maior intriga. A minha mina é braba, quer acabar com a minha vida. Não posso ir em casa porque o bicho vai pegar. Então vou ficar com a outra até ela se acalmar. Pode ficar calminha, pode ficar calminha.